มาเปิดคลิปมาเถอะอยากให้พี่น้องเห็นว่าได้ท้ายตอนย้อนเบ็ดเนาะเถอะเนาะ
แม่นครับ
พี่น้องเบิ้งเงียกุ้งสดตาหาวน้ำไหลมือเนี่ยค่ะหมายเก้าหมายเดิมพูดนะตัวแรกปลากระสูบค่ะตัวบกง่ายๆ
โอ้โห
สามตัวลาบอิ่ม
ใส่เลยเอาน้ำใส่
น้ำเส้นน้ำเส้น
มันมันครับ
นี่เนื้อกุ้งเขากุ้งกับสดๆกันเนี่ย
ตัวนั้น
เบิ้งมาเบิ้งเพีย
เอาละลงละลงละ
เอาลองปล่อยไปตามแบบนี้ก็เนาะ
โอ้ นี่จะบอกไง เฮ้ยดึงนี้ค่อยๆดึงตึงขึ้น
กะแมนอยู่หลักไม่ได้ดึงแหงนิดนึงเนี่ยโอ้ยปากกาตัวใหญ่เนาะ
นี่ตัวยังไงวะ
บ่าหมอก็บ่เปลี่ยนเอาไปดูไงลาตายไงรถบ้า
มันมีแล้วมันจะดวงสี
แล้วจะสีทองมาบ่
แมนเอามาสีทองนี่ตัวงามเลย
พี่น้อง
เอาเส้นตัวสิละเออ ไม่ต้องเอาไปไกลมึงแกนี่นะปลานั้นแกปลาน้ำไหล ดึง
ปั๊มจะไปอยู่มุมไหนแล้วค่อยเห็นเบ็ด
ตอนแล้วตอนแล้วตอนแล้วโอ้
ปอมเธอบ่ใส่อันนี้นี่โอ้ยบ่ทันจึงมา เขาไทยกล้องซิดเบ็ดบ่ทันดอกกูล่ะ
เนี่ย
เขายังไม่ได้ตั้งโตนะบึ๊บเลยมึง
มัดไว้เนี่ยต้องมัด มา เนื้อลงไปนี่แหละ มักกี่แกน
น้ำไหลพี่น้องนึกว่าสิบ่ถึง
ไปมักแค่นี้ ดึงไปจำ ตอนละตอนละ ตอนละ โอ้หนักตึงตึง
มันคือดึงบ่
ตอนละตอนละ ตอนละ รู้แล้ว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  บักไงบักไงบักไงตึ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 ง โอ้
งาม
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วคุณน่ะ
หมาน
ว้ายพี่น้อง ดูตัวท็อปฟ้ามือค่ะโอ้เต็มเทละสองสามเต็มไปกันโอ้ ได้รุ่นนี้โหลละลอยสาวเด้อนี่เด้อ
มันหมานแล้วมันหมานแล้ว
งามเนี่ย
ลง
สาวบันทึก
ตอนนี้
ขันไก่มองไปว่าดึงนิด
ย้อนลงนี่เลย ดึงดึงกินแล้วดึงดึงนั่น นั่นไม่มีพลาด
ตก
ไม่มีพลาดเด่น
งามปะ
งามงามหมานหมาน
งามค่ะ ใหญ่ยี่รุ่นนี้ก็ถือว่าดีแล้วเนี่ย เงี้ยกุ้งสดนะค่ะ
มาต้องแก้มันนี่แก้ได้ตัวงาม เอ้ยแก้บ่ได้ตัวแก้ได้ตัวน้อย มาลงอีกปุ๊บ ไก่มองแล้วไปกินเลยดิ ต่อแล้วดึงดึง ดึงเลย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 ดึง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 หลัน บ่เหลือละบ่เหลือแท้ๆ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 มันนี่ตัวงาม
โอ้โห พี่น้องสิว่าปลาที่ว่าเราเสริมกับในอุดมมาหาเนี่ยค่ะมันเป็นปลาอย่างเป็นปลากาได้ค่ะแบบนี้พี่น้องมึงดู
ปากกามัน
งามปะค่ะ
ปลาสูก็เต้น หนึ่ง
เป็นอีหลีบำเป็นอีหลีเอาดวงไงอ่ะ
หนึ่งหนึ่ง หนึ่งข้างในทั้งหนึ่งหนึ่งข้างในทั้งหนึ่งหนึ่งข้างในทั้งหนึ่ง
มาเลย เลือกทั้งสองละ พี่น้อง
โอ
เปลี่ยนด้วงเบ็ดดวงมหันนั่นปลาตัวใหญ่กินบ่อยู่หลายบ่ยอมมาเบิ่งดวงเบ็ดปะเนี่ย
ย
กูน่ะ แล้วก็ได้ปลารุ่นใหญ่
หมาน
ด้วย
ไปจวดลงเลย ตอนละ
มันกินบ่ได้ สมตอดตัวน้อยๆนะปั๊ม ยกเว้นล้อตัวใหญ่มาโลด
บ่ เขาส่งเงี้ยเขาตัวดุ้งเถอะนะ ตัวลากละ ตัวลากละทำมาตัวลากละ โอ้ส่งเป็นประสูแท้ เอายก
อีหลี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 
ยกนั่น ตัวลากมานี่ตัวลากมานี่
อีหลี น้อง ดำเอาอีกละ กูด่ะพี่น้องตัวบอกยังไง
ตอนแล้ว อยู่ไปอยู่ไป ไฟไหลไฟไหลไป ถอยแล้วถอยแล้ว ดิบดึง
เบ็ดตัวใหญ่นี่แหละ ไม่ว่าป่าอยู่
ปลา ไปกินอยู่นะ ปลา
อีหลีอ่ะ
นี่ แต่ว่าตัวนั้นอยู่หันประจำ
เออเดี๋ยวตัวงามไปที่มือนี่
ตัวงาม
เบ็ดดวงใหญ่เด้อค่ะเปลี่ยนเบ็ด เพราะว่าเพิ่นกินดวงน้อยเพิ่น ว้าว พี่น้องดูค่ะ
มันครับ
มันหมานมันหมาน นี่นี่นี่
เดี๋ยวแป๊บนึงกินไว้
โอ้โห
ยัง
คอยกับเมาอ่ะยังขนาดตึงๆเลย
จนว่าโอ้
ปลาอย่างคือพอดินคือเป็นจมบูดลงไปแล้วสั้น
ดีใจเบิ่นไปนักตึงบุญน่ะ
นักกระดอกกระเดือพูดนะ
ลงเนี่ยรู้ตอนแล้ว มาตอนแล้วอยู่นี่ อยู่นี่ตอนที่ดีครับ บอลมาละบอลมาละบอลมาละ กินแล้วกินแล้วกินแล้ว
บอมแม่บอม
กินแล้ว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 
บอมขาอยู่หัน
เดี๋ยวดึงดึง
ขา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 
ดึงครับดึง
ปากกาค่ะ
นี่มัน คนละฟัง
เราฟังเปลี่ยนฟังลองบ้างดู
อู้ เอากินหวยบ้างเนี่ยเอากินหวยบ้างเนี่ย
ว้าย
โอ้โหตัวบอกไง
ปลาเนียน
โอ้
พี่น้องหายไรอีกแล้วหายไรอีกแล้ว
มันหวาน
บอกแล้วว่ามาล่าตัวใหญ่มือเนี่ย
หวานนี่หลี
ใส่เบ็ดดวงใหญ่อ่ะเนาะบำเนาะโอ้โห
โอ้โหตัวนี้
ฝ่ามือหนึ่งใหญ่กว่าตัวหันอีกบำ
แม่นครับ ผมยิ้มยิ้มยิ้มที่ไหนได้
โอ้พี่น้อง
โอ้มีแต่ตัวบิ๊กบิ๊กมัน
เอาเนี่ยขึ้นมาอีกบำมันติดเต้นออก
มีแต่ตัวบิ๊กบิ๊กครับมีตัวบิ๊ก ไปมันหวาน
มันดูได้มาแบบนี้ไม่ต้องกินดูก็ได้
คุ้มคุ้มคุ้ม
นะ พี่น้อง
สอง
สองตัวออกตัวหนึ่งบำ อันนี้เรือปากกากับประสูตร
อืม
ยกซาแล้วบดยกย้ำเลยกับบัถือกะ
เอาหมานอยู่วันนี้เรื่อยๆแล้ว
พี่น้องง่ายมองกันค่ะพามานะพร้อมมือนี่ มาเบิ้งเข่าโอ้ปู โอ้ไปไปไปบรรยากาศดีดีพุ่นทองไงทองนะเขียวงามนี่เนาะ
น้ำมาเบิ่งน้าพร้อมครับ
แม่มานามาเบิ้งเขาพี่น้องเขางามงาม เขานาโยน
เมียก็รีบลงเลย ไปละ ไปละ
โอ้ยหญ้าประบำ ตัวที่สองค่ะ มาอ่านว่าได้ท้ายในหูดำแล้วแปลวกันยังก็แล้วไปตัดไม้มึงดูมาเบิ้งมาเบิ้งปลาหมอเด้อนี่พี่น้องปลาหมอ
มันเป็นสร้างเกียบหมออีหลีบ่นี่
หมอนาเขาเนี่ยค่ะว่าแม่นหมอเลี้ยงอีก โอ้บำ
เอาเบิ่งตัวนี้อีกเส้กันดู
ก็จะปลดจังได
ผลล้น
แข็งกระดกกระโอ้ สามตัวโลนี่ค่อยว่านะบำเอ้ย อีหลี โอ้เดี๋ยวได้ปลดกันเถอะ เบิ้งมาเอายุทธาป่าธรรมชาติเด้อครับเพราะว่ากับปูปลาปอยมันออกนะโอ้บำจับบ่ได้แข็งเหลือเกิน โอ้ไงกระดอกกระเดือกเบิ้ง
ตัวนี้
จับแน่โอ้ยเอาจะเป็นหยังล่ะ
นี่เด้
พี่น้องเบิ้งพูดน่ะเห็นว่าเอากล้องเข้าไปแน่นบำ
ตัวนี้ตัวใหญ่ คุณ
พูดน่ะพี่น้อง
นี่ตัวใหญ่ สองละเอามา
ตัวใหญ่
แกะน้ำนี่เด้อ
แกกุ้งมะ
แกะ
โอ้ได้บำเด้อ หาตัวนี้อิ่ม คายละ
เด้อตอนละ
กินเร็วกินเร็ว หาโตเขาโอ้ปิ่งแต่บักใหญ่เลย เนาะแบบเนาะ กืนวุ้นลั่นปลาเค็งมัน
กินแล้วมัน
จังว่า
ปาดดูสิ ตัวงามดิ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
เบิด
ยังเป็นยังสั้นบำ
ลากไปเรียนดิ
อันของเขา ว่าได้ขี่บัก ว่าได้ขี่กระจอกเด้พี่น้องดู
มือนี้มีแต่บอกยังไง
สามตัวนี้ข่อยคุ้มแล้วเนี่ย หนึ่งอุ้ยโอ้ยปวดเก็บกระดอกกระเดือโอ้
มันยังมีตุ่มสีมา
ปลาหมอแล้วพี่น้องกลมปุ๊ก หนึ่ง ปลาหมอปลาหมอปลาธรรมชาตินี่เนี่ยค่ะเพราะเป็นปลาเลี้ยง ปลาหมอนะเขาเนี่ยค่ะ สอง เพียรุ่นเนาะรุ่นตัวนึงนอนเนี่ยเนาะสาม สี่ ห้า นี่ก็หมาตัวเดียวเนี่ยว่าจะได้ลาบอยู่หกชุมนี่ก็สิน้อยเฮ้ยอันนี้เสียไว้นาเขาพูดเนี่ยบำนี่นะแต่ว่ากระปิ้งเลยหมดแล้วล่ะเนี่ยเนาะไปอ้อมค่ะอันนี้ไปอ้อมซะละเบ็ดก็กินอยู่ดอกเนาะค่ะนี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อันเขาใส่เบ็ดดวงใหญ่มือเนี่ยค่ะเพิ่นก็เลยอันอย่างก็ กลายเป็นอันนั้นหมดเอาอันนี้ให้ปลาซะเบิ้งเก็บเอาซะนะ เอาเลิกเติบอยู่ตัวเนี่ย
เดี๋ยวกินมันนี่
นี่นะงามอยู่ตัวเนี่ย ต้มมาม่านี่นะ ปลาเอานี่เลยพี่น้อง ปลาขาวม้วนยืนอยู่ตัว อยากเล่นน้ำหาความหมายห้อนไรอ่ะ แต่อันนี้ปีนี้เว้ากันร้องเว้ากันกับนายหูดำว่ากับพ่อปูเนาะว่า เขาสิร้องบ่ป้อยอย่างก็บัง
ปล่อยปลา
ร้องบ่ป้อยป่าว่าป่าธรรมชาติมันสิมาอยู่หลายบ่ ก็สิสูบคือเก่าเนาะพุ่นล่ะ สูบน้ำน้ำปังพุ่นล่ะค่ะ อ่อนดีอยู่ดิบัง
งามอยู่
ต้มเส้นมาม่า
โอ้เกษียณในปีนี้ เกษียณ
เกษตรน้ำบ้านเธอมันเป็นเกษตรน้ำอยู่แต่ว่ามันบ่นี่ มันบ่ผืออ่อนนะบัง
นี่สันดิน
งาม
โอ้มากอกระดกตัวนี้
กอกเป็นอยู่จังว่า กอกเป็นปะโถ โอ้ไม่เล่นน้ำอีหลี ไหนไม่อยากเล่นน้ำโอ้ยฮ้อนดีไร แผลออกไม่ไหมสิแหละมันงาม อ่อนดี สีขาวว่าได้ใส่ว่าเสีย เหมือนไปแบบ เลิกดิเด้อเนาะ เด้ มีตัวเป็นไง
ป่ายังผู้บวนดี
ปลาใหญ่อยู่ดิ
ป่าไม้ที่เสนอยังปลาข้อไปยังบืนนี่เนาะ
ปลายังบุตว่ามันตัวใหญ่อยู่ฉันว่ามันนั่นเต้นดุกดิกดุกดิกดุกดิกอยู่ ร้อนบัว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 อยู่เรื่อย ผู้น้องกระลายด้วยน้องเพอะบำพักบุ้ง อยู่ฟังพ่อเธอใส่หมองกันนะ
หลายอยู่
จะเอากันนะ บุ้งต่างมาเบิ้งนาน้ำโอ้เขางามงามเด้อพี่น้องนะให้ไปเพนทั้งนั้นพี่น้องเบิ้งในบ่ำ
เจ้าครับ
อัปเดตเขานาโยนค่ะ
เขาเจ้านี่
มาเล่นนานะพ่อปู
งามอยู่ปีนี้ ลองมึง เพิ่นโยนห่างกว่าเก่าซั่น
แม่น มามันจะมันงามทุกปีอยู่แต่ว่าห่วงมันเห็นเนาะ
งามทุกปี แม่นลองมึงครับปีนี้
เรียบร้อยแล้วค่ะได้ผักบุ้งเมื่อต้มใส่มาม่า ได้ปลาเมื่อปิ้งปลาเข็งมีแต่ตัวใหญ่ๆเอาเยอะลืม
บ่น้ำใส่ป่ะ
เลย
น้ำใส่กัน
เอามัดกันนะบ่าว สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ซะนี่แหละพี่น้องพามาหนามือนี่ค่ะมาสิเบ็ดอยู่กับค่อนคืน มือแล้วเนาะความมวลค่ะพี่น้องตึกสะดุ้งพร้อมพุ่นได้ค่ะจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
เบ้าสวัสดีครับ
เชิญมาพี่น้องนะคะ